ขาวกับเหลืองนี่สวยมากเลยครับ เอ่อเริ่มมาจากช่วงยุคที่โควิดโควิดเยอะๆก็ดูว่ามันเอ่อช่วงนี้ ว่างงานไม่มีงานอะไรทำฮะให้หักเสียดาย พอโตเสร็จเออมันดูว่าสวยงามนี่หว่าเลยเออเอาออกไปขายตามท้องตลาด
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบทำงานอดิเรกทำสวนหรือว่าปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ทีมงานของเรามีเรื่องราวของการปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งเป็นผักนะครับ เป็นพืชเป็นผัก นั่นก็คือต้นปูเล่ สำหรับต้นปูเล่นั้นมีผู้ชายคนหนึ่งในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อปี สอง ปีที่แล้ว เขาไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยทดลองนำเมล็ดพันธุ์ปูเล่มาหย่อนใส่ถุง เมื่อต้นปูเล่โตขึ้นก็ได้นำมาออกวางลองวางขายนะครับ ต้นละ แปดสิบ บาทบ้าง หนึ่งร้อย บาทบ้าง หรือว่าถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ สองร้อยห้าสิบ บาท จนถึงขณะนี้เขาสามารถที่จะนำต้นปูเล่ใส่รถกระบะมาวางขาย มีพี่น้องประชาชนที่ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ มาเลือกซื้อหาไปปลูกเพื่อที่จะเป็นพืชผักไว้รับประทานบ้าง หรือว่าปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นไม้ประดับบ้างนะครับ ลองไปติดตามกันดูนะครับ
นี่นะ นี่หมดแล้วครับยกสามร้อยต้นครับ เป็นรอยต้นมีต้นมีต้นต้นครับ
คุณสัญชัยเก้าเอี้ยนก็บอกว่าเริ่มปลูกต้นปูเล่ในช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า ระบาดเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ตอนนั้นว่างงานไม่มีอะไรทำ ก็เลยซื้อเมล็ดพันธุ์ทดลองปลูกเล่นๆประมาณ สอง เดือน ต้นปูเล่ขึ้นสวยจึงนำมาชำใส่ถุง ให้น้ำให้ปุ๋ย ต้นโตเร็วสวยงาม ก็เลยนำไปวางขายในตลาด ปรากฏว่าขายดีใช้ได้ จึงเริ่มขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย ต้น โดยวางขายที่บริเวณหน้าบ้าน พร้อมนำใส่ท้ายรถกระบะเร่ขายตามถนนหรือชุมชน ผลก็คือขายได้ดีมากครับ พอทิ้งเบอร์โทรไว้ก็มีคนติดต่อมาขอซื้อตลอด บางช่วงขายหมดต้องรอเพาะใหม่ประมาณ สองถึงสาม เดือนกว่าจะนำมาขายอีกครั้ง เพราะต้นโตไม่ทัน นอกจากจะมีปูเล่ที่เพาะชำในถุงแล้ว ยังนำลงเข่งให้ต้นโต และเพิ่มราคาขายเป็นต้นละ สองร้อยห้าสิบบาทได้ด้วยครับ
เป็นมาของที่ผมปลูกปูเล่ครับ เอ่อเริ่มมาจากช่วงยุคที่โควิดโควิดเยอะๆก็ดูว่ามันเอ่อช่วงนี้ ว่างงานไม่มีงานอะไรทำฮะ เลยลองเพาะเล่นๆดู เอ่อเพาะเล่นดูก็เพาะเพาะอยู่สัก เอ่อประมาณสัก
ค่ะ
เดือนสองเดือนเห็นต้นขึ้นออกมาสวย พอสวยเสร็จก็ เอามาใส่ถุงชำใส่ถุงใส่ถุงเสร็จก็อยู่มาสักสองเดือนสองเดือนสองเดือนสามเดือนเนี้ย ก็มันได้ ได้ต้น มันจะโตขึ้นเร็วครับ พอโตเสร็จเออมันดูว่าสวยงามนี่แหละเลยเออเอาออกไปขายตามท้องตลาด พอไปออกไปขายโอ้มีชาวบ้านต้องการเยอะต้องการคือต้องการปลูกต้องการปลูกแล้วก็ปลูก อ่าต้องการต้นเนี่ย ไปปลูกที่บ้าน พอใส่ถุงเสร็จก็ใส่ถุงเอ่อขายต้นแปดสิบบาท มีชาวบ้านต้องการเยอะ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไม่ยากครับประโยชน์เขาก็ เอาไปพวก ปัดกินเลยนี่มันจะหวานนะครับ ต้องตัดต้องตัดอ่าใบข้างล่างเนี่ยออก ใบข้างล่างเนี่ย แล้วก็ ถ้ามันโตเลยใบจะออกแบบนี้เลยครับจะสวยมากแล้วก็มันจะออถ้าเราจะกินก็เรากินใบข้างล่างนี่ก่อน พอกินใบล่างเสร็จใช่ไหมเวลามันจะแก่มันจะมีแหนขึ้นมาเราสามารถไปปลูกได้ครับ
สำหรับการปลูกและดูแลปูเล่นั้นเริ่มจากการนำเมล็ดมาโรยไว้ในดินที่เตรียมไว้ตามด้วยพีทมอสวัสดุปลูกรดน้ำให้พอเหมาะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์พอต้นโตประมาณสามนิ้วก็นำต้นไปแยกลงปลูกในถุงดำซึ่งมีดินปลูกผสมปุ๋ยอินทรีย์จำพวกมูลวัวมูลไก่ผงถ่านที่สำคัญปูเล่เป็นพืชที่ต้องการแสงมากจึงต้องอยู่ในที่โล่งพอต้นโตได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นิ้วก็นำออกขายครับ การรับประทานปูเล่ คุณสัญชัยก็บอกว่าให้ตัดใบด้านล่างไปทำอาหารก่อนแต่ถ้าหากปล่อยไปเรื่อยๆใบก็จะห่อเหมือนกระหล่ำปลีสวยงามพอแก่ได้ที่ลำต้นจะแตกกิ่งแขนง สามารถตัดไปชำขยายพันธุ์ต่อได้แต่ส่วนใหญ่คนที่ปลูก พอเห็นต้นโตสวยงามก็จะไม่กินเพราะเสียดายมักจะเลี้ยงไว้เป็นไม้ประดับรอให้ห่อก่อนจึงนำไปประกอบอาหารหรือนำไปผัดเหมือนกะหล่ำปลีครับ ปูเล่มีรสชาติหวานเนื้อแน่นและที่สำคัญปลอดสารพิษเพราะปลูกเองใส่เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์สามารถปลูกได้ทุกฤดูเก็บใบรับประทานได้ตลอดเป็นทั้งไม้ประดับและรับประทานได้ด้วยครับขณะนี้ชาวยะลาก็นิยมเลือกซื้อปูเล่หรือหรือกะหล่ำประดับนำไปปลูกกันอย่างคึกคักโดยราคาต้นละ แปดสิบ บาทและต้นใหญ่ซึ่งปลูกในตะกร้าจะมีราคาต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท ผู้ที่ซื้อปูเล่ไปปลูกก็บอกว่าถ้านำไปปรุงกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยมากครับ ครับนั่นก็คืออีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ว่างงานอยู่ก็อย่างเช่นคุณสัญชัยนี่ก็บอกว่าตอนนั้นว่างงานแล้วก็นำต้นปูเล่มาปลูกเล่นๆนะครับเพราะเล่นๆชำเล่นๆไปเมื่อโตขึ้นก็นำไปวางขายปรากฏว่าขายดีมากนะครับในตอนนี้นะฮะขอบคุณภาพข่าวและกิจกรรมดีๆอย่างนี้จากเฮียบุ๋มยะลาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ